Please mind the gap between train and platform.
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สถานี MRT สนามไชยฮะซึ่งเป็นหนึ่งใน4สถานีที่ขอบอกว่าสวยที่สุดนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์มันจะอยู่ชั้นบนนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นไปชั้นจำหน่ายตั๋วก่อน ชั้นนี้ไม่มีอะไรนะฮะ นั่นนะครับเห็นอะไรนั่นไหมครับข้างบน ไฮไลท์อยู่ชั้นบน สถานีสนามไชยนะฮะเป็นสถานีที่สวยที่สุด นะครับแล้วก็เป็นสถานีสุดท้ายก่อนที่รถไฟฟ้าจะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปโผล่ที่สถานีอิสรภาพ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่เหมือน ผมหลุดมาอยู่ นะครับเดี๋ยวขอก่อน โอ้เห็นลายนี่อันนี้ลายไทยนะฮะอย่างสวย นี่ลายไทยนะครับ กำแพงตรงเนี้ยเหมือนถ้าให้ผมเดานะให้ความรู้สึกเหมือนว่าตัวผมเองเนี่ยกำลังเดิน อยู่ข้างๆพระบรมมหาราชวัง แล้วข้างบนนี่เหมือนกับว่าผมเดินอยู่ในท้องพระโรงนะฮะจะเห็นเป็น งานรายละเอียดนะครับรายละเอียด ซึ่งสถานีนี้เขาเก็บงาน โดยศิลปินแห่งชาตินะครับ งานอย่างสวย นี่ลายไทยนะฮะ โดยจุดประสงค์ของคลิปนี้ไม่ได้พามาชมสถานีนี้นะฮะแต่ว่าจะพาไปสวนลอยฟ้า ซึ่งเพิ่งเปิดมาไม่นานนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะสถานีสนามไชยนะฮะ เป็นสถานีที่ผมบอกได้ว่าสวยที่สุด อลังการที่สุด นี่ข้างบนเก็บเป็นใช้แผ่นทองนะฮะ
สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดการเดินทางและรักษาระยะห่างจากบุคคลอื่นอย่างน้อย1 เมตร ด้วยความห่วงใยจากรถไฟฟ้า MRT Attention please. To prevent the spread of COVID-19, passengers Please check body temperature at the checkpoint. Wear a face mask and stay at least 1 meter apart from others while using the MRT. Thank you for your kind cooperation.
โอเคครับแผ่นรอบๆ
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย กรุณายืนจากราวบันได และชูมือหนุนหลังของท่านขณะที่
อย่างสวยอะ ตรงเนี้ยกำแพงตรงเนี้ยมันให้ความรู้สึกว่าผมเดินอยู่เรียบเรียบเรียบวัดพระแก้วหรือพระบรมมหาราชวัง
ลง และกรุณาลดการนั่ง เดิน หรือวิ่งขณะอยู่บนบันไดเลื่อน ขอบคุณค่ะ Attention please, attention please. For usage of escalator safely, please hold the handrail, take care of your shoes, and do not sit,
เก็บไว้ครับเป็นความทรงจำเพราะว่านานๆผมจะมาทางนี้ที
while using the escalator. Thank you.
ลายอย่างสวยอะ ดู สถานีนี้ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะไปหาดูเอาเอง เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำการบ้านมาเหมือนกัน แผ่น180 องศาเลยกู
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัย โปรดหยุดรอหลังเส้นสีเหลือง ก่อนแสดงเหรียญหรือบัตรโดยสาร และกรุณายกสัมภาระหรือยกเด็กที่ได้รับการยกเว้นค่าโดยสารและประตูอัตโนมัติในขณะเดินทาง หากท่าน